คุณผู้ชมสงสัยไหมคะทำไมเราต้องติดสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ตัวสีขาวเอาไว้ท้ายรถด้วยติดเพื่ออะไรใครเป็นคนคิดเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ เป็นประเด็นร้อนแรงนะคะคำว่าวัดท่าไม้เนี่ยสืบเนื่องมาจากสองคนนะคะจากคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมก็คือคุณโรเบิร์ตกับคุณปอเขาไปบวชพราหมณ์ที่วัดนี้นั่นเองคำนี้ก็เลยมีคนแบบว่าค้นหามากขึ้นนะคะแต่หนึ่งสิ่งที่โอเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเห็นแหละคือไอ้สติ๊กเกอร์สีขาวที่แปะอยู่ท้ายรถที่เขียนคำว่าวัดท่าไม้เอ๊ะเขาติดกันทำไมคะโอยอมรับนะคะว่าโอก็เป็นคนหนึ่งที่เคยสงสัยเรื่องนี้เหมือนกันแต่ไม่เคย search หาคำถามค่ะว่าเพราะอะไรแต่วันนี้นะคะโอจะพาทุกคนมาหาคำตอบกันว่าเขาแปะกันเพื่ออะไร แต่ก่อนอื่นพาทุกคนมารู้จักกับวัดท่าไม้ก่อนฮะวัดท่าไม้เนี่ยตั้งอยู่ที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนะคะเป็นวัดดังที่บรรดาสายมูเตลูหรือว่าคนที่เคารพบูชาพระราหูเนี่ยเขาจะไปกราบไหว้กันที่นี่นะเรียกได้ว่าเป็นวัดที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากๆทั่วประเทศค่ะ ซึ่งเดิมนะคะวัดนี้เนี่ยเคยเป็นสำนักสงฆ์ชื่อว่าสำนักสงฆ์โพธิธรรมรังสีท่าไม้แต่ว่าในปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็ได้รับใบอนุญาตให้ดำเนินการสร้างเป็นวัดได้ค่ะเอาแล้วนะคะก็รู้กันไปแล้วเนาะว่าวัดนี้เนี่ยเขามีชื่อเสียงโด่งดังมากทางด้านมูเตลูเรื่องเมตตามหานิยมแต่มันเกี่ยวอะไรกับสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ท้ายรถล่ะเขาแปะกันเพื่ออะไร คำตอบจากพระครูประหลัดอุเทนท่านเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ให้เหตุผลเอาไว้สามข้อดังต่อไปนี้ค่ะหนึ่งคือเดิมทีเนี่ยแนวคิดสติ๊กเกอร์ที่แปะที่รถอะค่ะท่านได้ไอเดียมาจากที่วัดหลวงพ่อโสธรนะคะที่จังหวัดฉะเชิงเทราคือท่านไปเห็นเป็นสติ๊กเกอร์อุโบสถหินอ่อนแล้วท่านก็รู้สึกว่าเออก็ดูเป็นอะไรที่แบบน่าเลื่อมใสศรัทธาดีเนาะแต่ว่าตอนนั้นวัดท่าไม้ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นจุดขายหรือว่าจุดโดดเด่นแต่ว่าท่านก็อยากทำท่านก็เลยคิดว่าอ่ะงั้นเอาคำว่าวัดท่าไม้ด้วยบนสติ๊กเกอร์สีขาวนี่แหละท่านมองว่าเออมันมันก็ดีแล้วอีกอย่างเนี่ยมันแสดงถึงความเลื่อมใสว่าคนนี้เคยไปวัดนี้มาแล้วแล้วก็เลื่อมใสศรัทธาในวัดนี้นั่นเองค่ะคือแปะไว้ที่รถก็เห็นเด่นชัดเลย สอง ความเชื่อในเรื่องของพลังเมตตามหานิยมคือพระครูประหลัดอุเทนท่านพูดค่ะว่าสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้ทุกชิ้นเนี่ยผ่านพิธีปลุกเสกนะคะคล้ายๆกับเรื่องของผ้ายันเลยก็คือเหมือนกับเป็นการให้ลูกศิษย์เนี่ยมีความถูกคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยเวลาขับรถบนท้องถนนนั่นเองค่ะและเขาก็ติดให้กับลูกศิษย์แบบฟรีๆเลยด้วยนะคะ ข้อสามค่ะมันเป็นกุศโลบายที่อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาที่แบบว่ามาจากวัดเดียวกันมีครูคนเดียวกันเนี่ยมีความอบอ้อมอารีช่วยเหลือซึ่งกันและกันเวลาเจอปัญหาบนท้องถนนก็อยากให้ใจเย็นถ้าเจออะไรใครก็คือไม่ใจร้อนไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ สรุปนะคะทุกคนคงเข้าใจแล้วเนาะว่าสติ๊กเกอร์วัดท่าไม้เนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อหรือว่าอาจจะมองว่าเป็นเรื่องของกุศโลบายก็ได้แต่สุดท้ายแล้วโอมองว่าทุกอย่างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือว่าก่อนที่จะเชื่อแต่ที่สำคัญคือขอให้เชื่ออย่างมีสติไม่เชื่อแบบขาดสติไม่เบียดเบียนทั้งคนอื่นและไม่เบียดเบียนตัวเองก็แล้วกันนะคะเอาละถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะโอฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ทุกช่องทางของสปริงออนไลน์เอาไว้ให้ด้วยนะคะ